วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบนะฮะตัวล้อแม็กตัวใหม่ล่าสุดนะฮะลายใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ลูกค้าก็ทำสัญญาแล้วนะครับ ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังจะออกรถแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็มีร้อยสิบนะฮะตัวใหม่ลายใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม สีน้ำเงินมาแนะนำนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย นี่ฮะลายใหม่สวยมาก สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยแล้วนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบตัวใหม่นะครับลายใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะตัวนี้เป็นลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับรถเพิ่งมานะครับแล้วก็ลูกค้าก็ทำสัญญาแล้วนะครับ ก็เลยเช็ค พี ดี ไอ แล้วก็ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับผมนะฮะ อันนี้ก็คือตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่ฮะระบบไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบอนาล็อกนะฮะเกจน้ำมันระยะทางนะฮะตำแหน่งบอกเกียร์ นี่ฮะ ก็จะขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะตัวนี้เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมปี สองพันยี่สิบสอง หมดเลยนะฮะแตกต่างกันแค่นี่ฮะเนื้อสีฮะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีสีดำด้านตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ฮะลายใหม่ของเขานะครับ ผมว่าสีนี้สวยนะครับอันนี้ก็ รถมาได้สองวันเองนะครับลูกค้าก็ ทำสัญญาแล้วนะครับอันนี้ผลิตวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับขายแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบ ไอ ตัวล้อแม็ก หรือว่าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม ลายใหม่ล่าสุด นี่ฮะลายของเขา อันนี้คือลายใหม่นะครับเพราะว่าตัวเก่านี่จะเป็นสีน้ำเงินเทานะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็จะมีสีดำด้านนะครับนี่ฮะ ถ้าเป็นตัวก่อนตรงนี้จะเป็นสีเทานะ อันนี้ลูกค้าก็ ทำสัญญาแล้วก็ ใส่แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ ลองเครื่องนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเครื่องดูนะครับว่าเครื่องตัวใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับผมนะเครื่องตัวใหม่ที่มีการแก้ไขในเครื่องจะเงียบมากนะครับ สวยงามเลยนะครับลายเขานี่สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะนี่ล้อแม็กก็ล้อแม็กลายห้าก้านนะฮะ ปั๊มดิสสีทองกระบอกโช้คสีดำนะฮะ ยางก็เป็นของวีระเบอร์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะครับผมนะถ้าใส่ก็สวยเลยนะครับตะกร้าหน้าก็ สองร้อยหกบาทนะครับแต่ว่าลูกค้าไม่ใส่นะฮะ เนี่ยไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวแบบธรรมดานะฮะ สีน้ำเงินนี้ก็ สวยนะครับเข้ามานี่ลูกค้าเห็นแล้วก็ถูกใจเลยนะครับถูกใจในราคาด้วยถูกใจในตัวรถด้วยนะฮะลูกค้าก็จัดเลยนะครับ เนี่ยสวยนะครับ นี่ฮะลายของเขานะผมว่าลายลายสีน้ำเงินตัวนี้ก็สวยนะฮะตัวนี้ก็เป็นระบบโซ่นะครับนี่ฮะ ก็จะมีโซ่สเตอร์นะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์วนสี่ระดับนะฮะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เวลารถจอดนิ่งเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างนะครับอันนี้คือลองเครื่องนะฮะสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้เงียบแล้วก็นิ่งมากนะฮะ ถ้าหารถแบบ ใช้งานแบบทนแรงประหยัดน้ำมันนะฮะ ผมว่าตัวนี้น่าใช้มากนะครับเพราะว่าลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ นี่ฮะตอนนี้ลูกค้าก็ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ สี่หมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ